หน้าจอคอมพิวเตอร์มืดสนิท สะท้อนเงาของคิมมินจี หญิงสาววัยยี่สิบปลายใช้ดวงตาเธอกลวงเบยขอบตาคล้ำเหมือนคนอดนอนมาหลายคืน เส้นผมสีดำยาวรวบไว้ลวกๆอย่างไม่ใส่ใจ ห้องทำงานเล็กเตียน ในอพาร์ตเมนต์ของเธอกระเกะระกะไปด้วยกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แก้วกาแฟกระดาษและกองเอกสาร เกี่ยวกับโปรเจกต์เกมล่าสุดที่ ล้มเหลวไม่เป็นท่าเงาในจอนั้น ไม่ใช่ภาพสะท้อนของนักพัฒนาเกมดาวรุ่งพุ่งแรงที่เคยเป็นเมื่อปีก่อน แต่เป็นเพียงเปลือกนอกของคนที่ไฟในใจมอดดับไปแล้ว ทำไมไม่ลองไปพักผ่อนจิตใจที่วัดดูละลูก เสียงแม่ดังมาจากโทรศัพท์นำเสียงเจือความห่วงใยแต่ก็แฝงแรงกดดันบางอย่างที่มินจีสัมผัสได้เสมอ เพื่อนแม่บอกว่าที่วัดพุลกุกซานมีโปรแกรม Temple Stay ดีนะ ลองไปสักอาทิตย์ไหมเพื่ออะไรยังจะดีขึ้น มินจีถอนหายใจยาว ความคิดต่อต้านผุดขึ้นมาทันที วัดหรอ เรื่องไร้สาระสิ้นดี เธอเป็นนักพัฒนาเกม เป็นคนของโลกยุคดิจิทัล จะให้ไปนั่งสมาธิสวดมนต์ในวัดเนี่ยนะ มันจะช่วยแก้ปัญหาโคดที่ลั่นไม่ออก หรือกู้ชื่อเสียงที่พังพินาศกลับมาได้ยังไงกัน แต่แล้วมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหม งานใหม่ก็ยังหาไม่ได้ ไฟที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ก็ไม่มี เธอกำลังจมดิ่งลงไปในหลุมดำของความว่างเปล่า และความผิดหวัง ก็ได้แม่เธอตอบเสียงเรียบ ตัดบทสนทนา เดี๋ยวหนูลองดู อย่างน้อยการไปวัดก็อาจจะทำให้แม่เลิกบ่นไปได้สักพัก และบางที แค่บางทีการหนีไปจากห้องสี่เหลี่ยมแคบๆนี้ อาจจะดีกว่าการจมอยู่กับความล้มเหลวของตัวเองก็ได้ แม่ลึกเธอจะไม่เชื่อเลยว่าการไปอยู่ในที่ที่ห่างไกลความเจริญทางวัตถุจะช่วยอะไรได้จริง กระเป๋าเดินทางใบเล็กถูกจัดอย่างขอไปที่เสื้อผ้าไม่กี่ชุด อุปกรณ์อาบน้ำและแล็ปท็อปเครื่องเก่าที่เธอแอบยัดลงไปก้นกระเป๋า เพื่อว่าจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เธอได้เช็คอีเมล หรือแอบทำงานเล็กน้อยๆได้บ้าง ความคิดจะตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง เป็นสิ่งที่น่ากลัวเกินไปสำหรับเธอ ในตอนนี้รถบัสแล่นเอื่อย ผ่านทิวทัศน์ชนบทของเกาหลีใต้ ในช่วงฤดูใบร่วง ใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีแดงเหลืองส้ม สวยงามราวกับภาพวาด แต่มินจีกลับมองผ่านกระจกออกไปด้วยสายตาว่างเปล่า ความงามของธรรมชาติไม่ได้ช่วยให้ความขุ่นมัวในใจเธอจางลงเลยแม้แต่น้อย ยิ่งเข้าใกล้จุดหมายปลายทางความรู้สึกแปลกแยกก็ยิ่งชัดเจน วัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนไหล่เขาห่างไกล ผู้คนปรากฏแก่สายตาเมื่อรถบัสจอดลงที่ป้ายสุดท้าย สถาปัตยกรรมไม้โบราณหลังคาโค้งงดงาม ท่ามกลางความเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านทิวสน และเสียงนกขับขานอากาศสดชื่นและบริสุทธิ์ จนรู้สึกได้ แต่สำหรับมินจี มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งที่เธอไม่คุ้นเคย และไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการจะเข้ามาเหยียบย่างหรือไม่ พระภิกษุรูปหนึ่งในชุดสีเทาเรียบง่ายเดินออกมารอต้อนรับด้วยรอยยิ้มสงบ ท่านแนะนำตัวเองว่าชื่อซอนอู เป็นผู้ดูแลโปรแกรมเทมเปิลสเตย์แล็ปท็อปเครื่องเก่า ที่เธอแอบยัดลงไปก้นกระเป๋า เพื่อว่าจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เธอได้เช็คอีเมล หรือแอบทำงานเล็กๆน้อยได้บ้าง ความคิดที่จะตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง เป็นสิ่งที่น่ากลัวเกินไปสำหรับเธอ ในตอนนี้รถบัสแล่นเอื่อย ผ่านทิวทัศน์ชนบทของเกาหลีใต้ในช่วงฤดูไม้ร่วง ใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีแดงเหลืองส้มสวยงามราวกับภาพวาด แต่มินจีกลับมองผ่านกระจกออกไปด้วยสายตาว่างเปล่า ความงามของธรรมชาติไม่ได้ช่วยให้ความขุ่นมัวในเจอจางลงเลย แม้แต่น้อย ยิ่งเข้าใกล้จุดหมายปลายทางความรู้สึกแปลกแยกก็ยิ่งชัดเจน ดวงตาของท่านดูอบอุ่น แต่ก็แฝงแววรู้ทันบางอย่าง ที่ทำให้มินจีรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย นอกจากเธอแล้วยังมีผู้เข้าร่วมโปรแกรมอีกสองคนชายสูงอายุท่าทางสราซอยที่แนะนำตัวเอง ชื่อคุณปากและนักศึกษาหญิงหน้าใส แต่แววตาเต็มไปด้วยความกังวลชื่อฮานิล ห้องพักเป็นห้องรวมขนาดใหญ่ ปูพื้นด้วยฟูกนอนแบบเกาหลีเรียงกันสามชุด ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆนอกจากห้องน้ำรวมด้านนอก ความเรียบง่ายนี้ทำให้มินจียิ่งรู้สึกห่อเหี่ยวกิจวัตรประจำวันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เช้ามืด เสียงระฆังปลุกให้ตื่น ฟ้าสางการทำวัตรเช้าในศาลาใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยภาษาบาลีที่เธอไม่เข้าใจแม้แต่คำเดียว การนั่งสมาธิที่ดูเหมือนจะเป็นการทรมานตัวเองมากกว่าการพักอ่อนเพราะความคิดฟุ้งซ่านเรื่องงานเรื่องความผิดพลาดวนเวียนอยู่ในหัว ไม่หยุดหย่อน ราวกับม้าพยศ การรับประทานอาหารในบาตรด้วยความสำรวม ห้ามพูดคุย ห้ามเหลือทิ้ง ซึ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกลงโทษมากกว่าการบำเพ็ญเพียรช่วงบ่าย มีกิจกรรมทำงานวัดเล็กๆน้อย เช่นการกวาดไม้ที่ร่วงหล่นเต็มลานวัดมินจีกวาดไปอย่างเสียไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ไร้สาระและเสียเวลาสิ้นดีใบใบพวกนี้เดี๋ยวมันก็ร่วงลงมาอยู่ดี ไม่ใช่หรือทำไมต้องมาเสียแรงกวาดมันด้วย เธอแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเป็นระยะ แต่ก็ต้องผิดหวัง เมื่อพบว่าแทบไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย แล็ปท็อปที่อุตส่าห์แบกมาดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ โดยสิ้นเชิง ความคิดภายในหัวของเธอยังคงทำงานอย่างหนัก ทั้งตัดสินวิจารณ์สภาพแวดล้อมผู้คน และที่สำคัญที่สุดคือตัวเธอเอง ความรู้สึกต่อต้านและไม่พอใจก่อตัวเป็นกำแพงหนาทึบ กั้นเธอออกจากทุกสิ่งรอบตัวกำแพง แห่งความเงียบที่เธอสร้างขึ้นเองแม้ภายนอกจะดูสงบนิ่ง แต่ภายในใจกลับวุ่นวาย ราวกับพายุหลายวัน พายุหลายวันผ่านไปอย่างเชื่องช้า กิจวัตรซ้ำเดิมดี ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มินจียังคงรู้สึกเบื่อหน่าย และนับวันรอให้โปรแกรมนี้จบลงเสียที แต่แล้วบางสิ่งบางอย่างก็เริ่มแทรกซึมผ่านกำแพงที่เธอสร้างขึ้นทีละน้อยบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังกวาดไม้สีแดงพลิ้งอยู่คนเดียว คุณปากชายสูงอายุคนนั้น เดินมานั่งเงียบเชียบที่ม้านั่งหินใต้ต้นไม้ใหญ่ในมือของเขา ถือกรอบเล็กๆซึ่งมินจีแอบเห็นว่าเป็นรูปหญิงชราใจดีคนหนึ่ง คุณปากไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่มองรูปนั้นน้ำตาค่อยๆไหลซึมออกมาอาบแก้มเหี่ยวเย็น มินจีรู้สึกกระอักกระอ่วน อยากจะเดินหนีไปแต่ก็มีบางอย่างรั้งเธอไว้ เธอแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเป็นระยะ แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อพบว่าแทบไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย แล็ปท็อปที่อุตส่าห์แบกมาดูเหมือนจะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ความคิดภายในหัวของเธอยังคงทำงานอย่างหนัก ทั้งตัดสินวิจารณ์สภาพแวดล้อมผู้คน และที่สำคัญที่สุดคือ ตัวเธอเองความรู้สึกต่อต้านและไม่พอใจก่อตัวเป็นกำแพงหนาทึบ กั้นเธอออกจากทุกสิ่งรอบตัวกำแพงแห่งความเงียบที่เธอสร้างขึ้นเอง แม้ภายนอกจะดูสงบนิ่ง แต่ภายในใจกลับวุ่นวาย ราวกับพายุหลายวันผ่านไปอย่างเชื่องช้า กิจวัตรซ้ำเดิม ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มินจียังคงรู้สึกเบื่อหน่าย และนับวันรอให้โปรแกรมนี้จบลงเสียทีแต่แล้ว บางสิ่งบางอย่างก็เริ่มแทรกซึมผ่านกำแพงที่เธอสร้างขึ้นทีละน้อย บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังกวาดใบไม้สีแดงพลิ้งอยู่คนเดียว คุณปากชายสูงอายุคนนั้น เดินมานั่งเงียบเทพที่ม้านั่งหินใต้ต้นไม้ใหญ่ในมือของเขา ถือกรอบรูปเล็กๆซึ่งมินจีแอบเห็นว่าเป็นรูปหญิงชราใจดีคนหนึ่ง คุณปากไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่นั่งมองรูปนั้น น้ำตาค่อยไหลไหล อึมออกมาอาบแก้มเหี่ยวย่นเธอไม่เคยเห็นความชราที่เปิดเผย และเปราะบางเช่นนี้มาก่อน มันทำให้เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่คล้ายคลึงกันบางอย่างในใจตัวเอง แม้จะพยายามกดมันไว้ก็ตามอีกครั้งหนึ่ง ตอนทานอาหารเย็น ฮานูนักศึกษาสาวนั่งลงข้างเธอ อย่างไม่ได้ตั้งใจ เด็กสาวถอนหายใจเบาๆ พลางเขี่ยข้าวไว้บาดไปมา พรุ่งนี้ต้องกลับไปอ่านหนังสือสอบต่อแล้วค่ะ ฮานิลพึมพำเบาๆ เครียดจังเลย กลัวทำไม่ได้ กลัวพ่อแม่ผิดหวัง ตอนแรกมินจีรู้สึกรำคาญเล็กน้อย เด็กคนนี้จะมากังวลอะไรนักหนา แค่การสอบเองไม่ใช่หรือ แต่แล้วภาพของตัวเองในอดีตก็ซ้อนทับขึ้นมา ภาพของเด็กสาวที่เคยเคร่งเครียดกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัย การแข่งขันเพื่อให้ได้เกรดดี การแบกรับความคาดหวังของพ่อแม่ ความกดดันแบบเดียวกันนี้เอง ที่เคยผลักดันเธอ และในที่สุดก็เผาผลาญเธอจนมอดไหม้ เธอเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในแววตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลของฮานิลพระอาจารย์ซอน อูไม่เคยเทศนาสั่งสอนโดยตรง แต่ท่านมักจะปรากฏตัวในจังหวะที่ไม่คาดคิด และเอ่ยคำถามเรียบง่ายที่กับก้องอยู่ในใจของมินจีไปนานหลายวัน ใบไม้ที่เธอกวาดอยู่นั้น มันร่วงหล่นเพราะหมดอายุขัยของมันหรือเพราะลมพัดพามากันแน่ ท่านถามขณะที่มินจีกำลังก้มหน้าก้มตากวาดลานวัด แล้วความคิดที่วนเวียนอยู่ในใจเราล่ะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วเราจำเป็นต้องเชื่อมันทุกเรื่องเลยหรือ คำถามเหล่านี้เหมือนก้อนหินเล็กๆ ที่ถูกโยนลงไปบ่อน้ำนิ่งไกลในใจมินจี ทำให้เกิดระลอกคลื่นความคิดใหม่ๆขึ้นมา เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง กับความคิดของตัวเอง กับความเชื่อที่ยึดมั่นถือมั่นมาตลอด ช่วงเวลามินจีได้อยู่กับตัวเองท่ามกลางธรรมชาติ เริ่มมีความหมายมากขึ้น การเดินจงกรมในป่าไผ่ที่สูงชะลูด เสียงลมเสียดสีกับใบไผ่ดังวีดวิวแสงแดดอ่อนแจนที่ส่องลอดลงมาเป็นลำ ทำให้เธอรู้สึกเซ็งอย่างประหลาดเป็นครั้งแรก เธอเริ่มสังเกตเห็นลมหายใจของตัวเอง เข้า ออก ช้าสม่ำเสมอ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอรู้สึกถึงปัจจุบันขณะ โดยไม่มีความคิดเรื่องอดีตหรืออนาคต เข้ามาแทรกแซงแม้จะเป็นเพียงชั่วครู่ก็ตาม แต่ความสงบนั้นก็เปราะบางเมื่อใดก็ตาม ที่เธอเผลอความทรงจำอันเจ็บปวดเกี่ยวกับโปรเจกต์เกมที่ล้มเหลวก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเธอ ภาพการนำเสนอที่ติดขัดสีหน้า ผิดหวังของทีมงาน พูดตำหนิของหัวหน้าเก่าๆ ความรู้สึกผิดหวังในตัวเองถาโถมเข้ามาจนหายใจไม่ออก ความวิตกกังวล ความกลัวที่จะล้มเหลวอีกครั้ง กลัวที่จะไม่มีใครยอมรับ กลัวที่จะกลายเป็นคนไร้ค่า ช้า สม่ำเสมอ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอรู้สึกถึงปัจจุบันขณะ โดยไม่มีความคิดเรื่องอดีตหรืออนาคตเข้ามาแทรกแซง แม้จะเป็นเพียงชั่วครู่ก็ตาม แต่ความสงบนั้นก็เปราะบางเมื่อใดก็ตาม ที่เธอเผลอความทรงจำอันเจ็บปวด เกี่ยวกับโปรเจกต์เกมที่ล้มเหลวก็จะย้อนกลับมาทำร้ายเธอ ภาพการนำเสนอที่ติดขัดสีหน้า ผิดหวังของทีมงาน คำพูดตำหนิของหัวหน้าเก่า ความรู้สึกผิดหวังในตัวเองถาโถมเข้ามาจนหายใจไม่ออก มันเหมือนเงาดำทะมึนที่คอยตามหลอกหลอนเธอไม่หยุดหย่อนคืนหนึ่ง เธอฝันร้ายถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง ตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นแรง เธอรู้สึกอึดอัดคับข้องใจอยากจะกรีดร้องออกมาดัง แต่ทำได้เพียงนอนนิ่งๆจ้องมองเพดานมืดน้ำตาไหลออกมาเงียบเพียบ เป็นครั้งแรกที่เธอยอมรับกับตัวเองว่าเธอไม่ได้แค่ เหนื่อยหรือหมดไฟ แต่เธอกำลังเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส รอยร้าวบนกำแพงที่เธอสร้างขึ้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเผยให้เห็นความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ภายใน จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในช่วงบ่ายของวันเกือบสุดท้าย เป็นช่วงการทำสมาธิกลุ่มที่ยาวนานกว่าปกติ พระอาจารย์ซอนอูนำนั่งสมาธิด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น ชวนให้ผู้เข้าร่วมทุกคนเพียงแค่รับรู้ความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องตัดสินหรือพยายามผลักไส ตอนแรกมินจีก็ทำตามปกติ พยายามบังคับใจให้นิ่ง แต่ยิ่งพยายาม ความคิดฟุ้งซ่านก็ยิ่งถาโถมเข้ามาหนักกว่าเดิม ความคิดเกี่ยวกับงาน ความล้มเหลว ความกลัว ความโกรธ ความน้อยใจ ความรู้สึกไร้ค่า มันเหมือนเงาดำทะมึนที่คอยตามหลอกหลอนเธอไม่หยุดหย่อน คืนหนึ่ง เธอฝันร้ายถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง ตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรง เธอรู้สึกอึดอัด คับข้องใจ อยากจะกรีดร้องออกมาดังๆ แต่ทำได้เพียงนอนนิ่ง จ้องมองเพดานมืดทึบ น้ำตาไหลออกมาเงียบเทียบ เป็นครั้งแรกที่เธอยอมรับกับตัวเองว่า เธอไม่ได้แค่เหนื่อยหรือหมดไฟ แต่เธอกำลังเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส รอยร้าวบนกำแพงที่เธอสร้างขึ้น เริ่มขยายใหญ่ขึ้นเผยให้เห็นความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ภายใน จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในช่วงบ่ายของวันเกือบสุดท้าย มันปะปนกันจนยุ่งเหยิงไปหมด เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิดออกมา ลองมองความคิดเหล่านั้นเหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้าดูสิ เสียงพระอาจารย์ซอนอูดังขึ้นแผ่วเบา มันลอยมาแล้วมันก็ลอยไป มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เราเป็นเพียงท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เป็นผู้เฝ้ามองก้อนเมฆเหล่านั้น มินจีลองทำตาม เธอลอง มอง ความคิดเหล่านั้น โดยไม่เข้าไปยึดติดกับมัน มองความรู้สึกเจ็บปวด ความกลัว โดยไม่พยายามหนีหรือกดมันไว้ไว้ มันยากมากในตอนแรก แต่เมื่อเธอทำไปเรื่อย เธอก็เริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง ความคิดเหล่านั้น มันก็แค่ความคิด มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด อารมณ์เหล่านั้น มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มันไม่ได้คงอยู่ตลอดเวลา แล้วภาพความล้มเหลวในอดีตก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้แทนที่จะรู้สึกจมดิ่งไปกับความเจ็บปวด เธอกลับมองเห็นมันในมุมที่ต่างออกไป ใช่ โปรเจกต์นั้นล้มเหลว มันคือความจริง แต่ความล้มเหลวนั้นไม่ได้นิยามคุณค่าทั้งหมดในตัวเธอ เธอไม่ใช่ คนขี้แพ้ เพียงเพราะงานชิ้นหนึ่งไม่สำเร็จ เธอเป็นมากกว่านั้น เธอมีความสามารถ มีความพยายาม มีบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นทันใดนั้น น้ำตาก็ไหลทะลักออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวดหรือสิ้นหวัง แต่เป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย ปลดปล่อยตัวเองออกจากความคาดหวังที่แบกรับไว้ ปลดปล่อยตัวเองออกจากความยึดติดในภาพลักษณ์ของคิมมินจีคนเก่ง ปลดปล่อยตัวเองออกจากความกลัวที่จะไม่สมบูรณ์แบบ เธอไม่ได้ ตรัสรู้หรือกลายเป็นคนใหม่ในพริบตา แต่มันคือช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้ ที่สำคัญอย่างยิ่งเป็นการยอมรับความจริง ตามที่มันเป็นทั้งด้านสว่างและด้านมืดของตัวเอง เป็นการค้นพบว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การกำจัดความคิดหรืออารมณ์ด้านลบ แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจและไม่ถูกมันครอบงำ เธอยังคงนั่งนิ่งน้ำตาไหล อาบแก้ม แต่ภายในใจกลับรู้สึกถึงความเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เหมือนก้อนหินหนัก อึงที่แบกไว้บนบ่ามานาน ได้ถูกยกออกไป กำแพงที่เคยสร้างไว้พังทลายลงโปรเจกต์นั้นล้มเหลว มันคือความจริง แต่ความล้มเหลวนั้นไม่ได้นิยาม คุณค่าทั้งหมดในตัวเธอ เธอไม่ใช่ คนขี้แพ้ เพียงเพราะงานชิ้นหนึ่งไม่สำเร็จ เธอเป็นมากกว่านั้น เธอมีความสามารถ มีความพยายาม มีบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ทันใดนั้น เปิดทางให้แสงสว่างแห่งความเข้าใจสาดส่องเข้ามาเช้าวันสุดท้ายของโปรแกรม Temple Stay มาถึงบรรยากาศดูแตกต่างไปจากวันแรกอย่างสิ้นเชิง มินจีตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเซ็งภายใน แม้จะรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังต้องเผชิญกับความท้าทายอีกมากมาย แต่ตอนนี้เธอไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เธอก้มลงกราบลาพระอาจารย์ซอนูด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง ขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งค่ะ เธอกล่าวเสียงเบา พระอาจารย์เพียงยิ้มตอบ ดวงตาของท่านยังคงเปี่ยมด้วยความเมตตาและเข้าใจ จำไว้นะมินจี ท่านกล่าว การฝึกฝนที่แท้จริงไม่ได้จบลงที่นี่ แต่มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อเธอกลับไปสู่โลกภายนอกต่างหาก เธอกล่าวคำอำลากับคุณปากและฮานุน มีการแลกเปลี่ยนคำพูดสันเทนที่อบอุ่นและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คุณปากดูมีสีหน้าผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย ส่วนฮานุนก็ดูเหมือนจะลดความเคร่งเครียดลงไปบ้าง บางทีการได้เห็นและแบ่งปันความทุกข์ของกันและกัน ในพื้นที่ปลอดภัยแห่งนี้ ก็ช่วยเยียวยาบาดแผลในใจของพวกเขาได้ ไม่มากก็น้อย มินจีขึ้นรถบัสคันเดิมที่พาเธอมายังวัดแห่งนี้ มองออกไปนอกหน้าต่างทิวทัศน์และดูใบไม้ร่วงยังคงงดงามเช่นงามเช่นเดิมประเดิมแต่คราวนี้เธอมองเห็นมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่สายตาที่ว่างเปล่าและขุ่นมัว แต่เป็นสายตาที่เปิดกว้างสงบ และเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ต่อสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า แน่นอนว่า ความคิดกังวลเกี่ยวกับอนาคตยังผุดขึ้นมาเป็นครั้งคราว ฉันจะหางานใหม่ได้ไหม ฉันจะกลับไปทำงานในวงการเดิมได้หรือเปล่า ถ้าฉันล้มเหลวอีกครั้งละ แต่แทนที่จะปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นครอบงำจิตใจเหมือนเคย เธอกลับทำในสิ่งที่พระอาจารย์สอน เธอเพียงแค่รับรู้ถึงความคิดเหล่านั้น สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกช้า ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ขณะอยู่กับความรู้สึกบนเบาะรถที่เธอนั่งอยู่ อยู่กับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่ม อยู่กับภาพทิวทัศน์ที่เคลื่อนผ่านไป เธอไม่ได้มีคำตอบสำหรับทุกคำถาม และไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตจะราบรื่นปราศจากปัญหา แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอมีเครื่องมือ ที่จะรับมือ